นี่นะเป็นโบสถ์คาทอลิกของที่นี่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่นี่ แล้วก็เรานั่งแท็กซี่สิ่งที่เราเห็นนี่คือใบ ใบเตยนะคล้ายๆบ้านเราเหมือนกันนะเห็นไหม
สลัด ครับครับ
เพื่อนสาวเพื่อนสาวช้อปปิ้งแบบว่า ท่วมค่ะ
นี
ท่วมค่ะอันนี้คือดาวสุด
่ ดาวสุดแล้วก็คนนึงขอ present มากๆเลย ลองชอบใบนี้
ภูมิใจไม่มีไม่มีในเมืองไทย
limited ถูกต้อง limited edition ด้วยเอ่อผลิตจากฝรั่งเศส
เออ เท่านั้น
เออเหอะทุกคนต้องอยากได้ใบนี้โอ้เบาๆสามพันหนึ่งใช้คุณแม่
<laughs> อันนี้ก็เช่นกัน รักแม่มากแต่แต่แต่เพื่อนเล็กได้อะไรไปคะเพื่อนเล็กโชว์นิดนึง
เพื่อนเพื่อนเล็กเพื่อนเล็ก อ่ะโชว์ข้อมือค่ะโชว์ข้อมือค่ะ
นี่ค่ะ
โอ
ภูมิ้ใจนำเสนอมาก
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวลงในไหนเนี้ย
โอเค
อ่ะใช่ไงกับคากูเกิลค่ะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็คือจะไปกินสตาร์บัคเพราะว่าร่างกายต้องการคาเฟอีนด่วนหมดพลังแล้ว เออ
สุดท้ายที่นั่น
ยังในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็อยู่ในเมืองกัน
แอนโอ
ช้อปปิ้งแล้วก็ซื้อของนิดหน่อย
เลย
ไม่
แต่เพื่อนเรายังไม่ได้เยอะแต่เพื่อนข้างหลังกับเพื่อนสาวข้างหลังอะได้เยอะสุด
เอ่อเอสเปรสโซ่
โอเค
คาปู
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่
อ่าฮะ